สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
วันนี้เราอยู่กับอาตุ๊ก
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าหลายคนบ่นถึงบอกว่าอาตุ๊กดวงตาใช
ตามคำเรียกร้อง
เอาคิดถึงดิฉันเห่รอคะ
<laughs> วันนี้พิเศษ
พอดี พอดีติดเล่นไพ่อุ้ยไม่ใช่ ไม่ค่อยได้มาไลฟ์ไม่ค่อยได้มาอะไรกับเขาเพราะที่มีกิจธุระนะคะ
ใช
งานเย่อะงานเยอะค่ะงานเยอะ
ทำงานหนักทำงานหนักแต่ตอนนี้หยุดแล้วสิ้นปีนี้ไม่ทำแล้วทำปีอีกทีนึงปีใหม่ไปเลย
เออ
แต่วันนี้พิเศษเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่บ้านอาตุ๊กเป็นบ้านใหม่
ใช่วันนี้ชวนเพื่อนๆมากินเตี๋ยวตุ๊กตุงกันที่บ้านใหม่
ค่ะ
อร่อยมาก
แล้วก็จะบอกว่า
ฝีมือพี่พัตเตอร์
ใช่พี่เตอร์อร่อยมากนี่กินไป2 จาน แล้วก็วันนี้อาตุ๊กจะพาชมสวนที่อาตุ๊กแต่งด้วยตัวเองปลูกด้วยตัวเอง
<laughs> เลือกซื้อต้นไม้เองวางแผนเองปลูกเองกับเด็กๆในบ้านไม่ได้มีใครมาทำให้เลย
เดี๋ยวทุกคนจะต้องทึ่งค่ะ
แล้วก็จะเป็นสวนแบบว่าตามใจฉันสไตล์
มันสวยมาก
English Garden
อังกฤษ
<laughs> English
อ๋อสวยจริง
อ่ะ
Garden
สวยจริงเอาไปยังไง
อวดผลงาน
เอาอวดหน่อยน้องขวัญ
เดี๋ยวหนูถ่ายต่อค่ะ
เพื่อนโย
จ๋าจ้า
เพื่อนโยเคยเห็นไหมจ๊ะต้นเนี้ย
ไม่รู้ว่าชื่ออะไร
อะไรคะ
ต้นเหมย
ต้นอะไรนะคะเหมย
เหมยเวียดนามดูสิดูดอกเขา
ไหนไหน
สวยมาก
ดูดอกเขา
ไหน
เหรอนี่เหรอ
ดูดอกเขาน้องขวัญดูดอก
โอ
นี่ไม่เคย
เห็น
้
เห็นแล้วก็ไม่เคยได้ยินชื่อด้วยอ่ะ
ไหม ดอกสภาพ
เหมยเวียดนามเห
เหมย
เหมย
รอคะ
เวียดนามอุ้ยงด่งามมากลูกเอา
เวียดนามใช นี่ทางนี้ทางนี้
close up หน่อย close up หน่อย
น้อง นี่น้องขวัญ
อะไรนะแม่อะไรนะแม่ขออีกที
เหมยเวียดนาม
เหมยเวียดนามสวยม
โอ้สวยจร
สวยม
าก
ิง
ากเห็นไหม
อุ้ยจันไว้ต้นแค่นี้มันดัดจริตออกดอกเยอะแยะอย่างเงี้ย
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เขาออกดอก
เหรอ
อ๋อ
ก็เรียกว่าตอแหลเล็กๆลูกดกลูกดก
ตอแหลตอแหลมาก
ค่ะ
ยังไม่รู้ละใครเป็นพ่อ
แล้วก็มีอีกเยอะแยะเลยอะไรคะ
นี่ อันนี้รักแรกพบสีเหลือง
โอ้โห
รักแรกพบ
รักแรกพบสีเหลืองนะคะใช่แล้วก็อันนี้ก็ช้องนางสี
โอ้โห
อาช้องนะ
อ๋อสองนางเคยเห็นเคยเห็นค่ะ
ม่วง อันนี้ รักแรกพบสีแด
สีแด
โอ้สีแดงรัก
ง
ง
แรกพบเหมือนกัน
อุ้ยนี่ virgin ทั้งนั้นเลยเนาะ
ซึ่ง กะว่า
ค่ะ
ย้ายไปอยู่บ้านใหม่จะเจอรักแรกพบบ้าง
โอ้โห
ก็เลยเอาต้นนี้มาลงอะไรอย่าง
โอ้โห
โอ้โ
เงี้ยค่ะ
นะ
ห
และนอกนั้นก็จะเป็นดอกไม้ที่แบบว่าจะต้องเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆแต่ว่าเป็นคนที่ชอบก็เลยเอามาลงซะก่อนให้มันเป็น
คะ ค่ะ ค่ะ
English Garden
อ๋อ
โอ้นี่เขาจัดเองค่ะท่านผู้
นี
นี่จัดเอ่งนี่นะ
ชมคะ
สวยม
สวยมาก
คะน้องขวัญถ่ายเลยดอกอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเ
าก
โอ้โหและ
ลย
สวยมาก
เมื่อกี้รักแรกพบมีเสียสาวไหม
แม่
เสียสาวมีไหม
มีด้วยเหรอ
เดี๋ยวคืนนี้จะชวนกันสองคนเนี่ยจะเสียสาวกันสองคนเอาไหม
นี่ให้ดูอันนี้ก็เป็นดอกไม้นานาชนิด
อันนี้เป็นเข็มอินเดีย
ค่ะ
อันนี้เป็นมาการเร็ตค่ะอันนี้มาการเร็ตค่ะ
อ๋อมาการเร็ตมาการเร็ต
อันนี้ชื่ออะไรจำไม่ได้อันนี้พยับหมอกลูกพยับ
น่ารักมาก โอ้โหสี
ค่ะ
หมอก
สวยมากอ่ะ
นี่อันนี้น่ารักมาก
อันนี้อะไรอะ American
American Beauty
เหรอน่ารักจังเลย
Beauty
อันนี้
อ่ะ
Forget Me Not
อ๋อ
Forget Me Not อ่ะอันนี้
Forget Me
น่า
รู้จัก Forget
Not
รักน่ารัก
Me Not นี่เข็มอะไรอ่ะ
Forget Me Not อันนี้เข็มอินเดียมี3สี
โอ้สีสวยจังเลยอ่ะ
ชมพูขาวแด
ชมพูขาวแดงอ๋อเข็มอินเดียนะคะ
งใช่ ใช่แล้วก็ที่เห็นเป็นต้นขึ้นมาตรงนั้นเห็นไหมคะ
ค่ะ
Verbena
อะไรนะคะ
เวอร์บีน่า
Verbena ใช่
Verbena
ค่ะแต่อัน
อ่า
โอ้ยเหมือนเมืองนอก
เนี้ ยจำไม่ได้ว่าชื่อต้นอะไรแต่ชอบสีเขาเป็นคนชอบสีม่วง
อุ้ยดอกมันน่ารักมากนะ
อ๋อสีม่วงน่ารักจัง
ใช่ สีม่วง
ดอกมันน่ารัก
เลย
แล้วก็อันนี้ก็จำชื่อไม่ได้เพราะว่าชื่อมันสวีทอะไรสักอย่างหนึ่ง
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
ที่จำไม่ได้เพราะว่าพ่อค้ามันก็พูดไม่ชัด เราก็เลยไม่ผิด
<laughs> เราไม่ผิดเราไม่ผิด
เออเออเออ
เราก็จำไม่ได้
<laughs> เราไม่ผิด
ตรงนี้เป็นที่พิเศษหน่อย
อ่าที่พิเศษอ่ะบอกมาบอกมา
ยังไงคะ
ลูกรักชื่อปีปี
ค่ะ
อายุ17 ขวบครึ่ง
ค่ะ
มาอยู่บ้านใหม่ได้เดือนหนึ่งก็เสียชีวิตลง
เอาโท
ก็เลยให้เขาอยู่ตรงนี้
นี
ก็เลยทำเป็นสวนกุหลาบ
่
กุหลาบ
ให้เขา
นี่พี่ปีป
ให้น้องปีปีใช
ี
งดง
งอก
่
ามปีปีจะต้องออกดอกสวยม
งามเลย
ใช
ากแน่
ค่ะปีปี
ตรง
อ่า
พันธุ์อะไรคะอาตุกค่ะ
ปีปีพันปอมเมอเรเนียนอายุ 17 ปีครึ่ง
นะคะ 17โอ้โห
อายุยืนมากมาดูนี่มาดูซุ้มมาดูซุ้ม
นะคะอ่ะ
ดูซุ้มนี่ซุ้มนำเสนอซุ้ม
นี่ซุ้ม นำเสนอซุ้ม
โอ้ยสวยมาก
อันนี้คือพวงคราม
โอ้โห
พวงคราม
นี่เลี้ยงยังไงมันออกดอกอย่างนี้เนี่ย
เลี้ยงยังไงเหรอมันก็ให้ปุ๋ยให้น้ำปกตินั่นแหละ
โอ้โห
อุ้ยมันสวยมากสวยมาก
สวยมากมะสวยมาก
ดูสิคะท่านผู้ชมมันดูบอบบางน่าทนุถนอมมากเลย
เขามีดอกสองชั้นเห็นไหมนี่มีชั้นนอกชั้นใน
ใช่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 
ชั้นนอกชั้นใน
ค่ะ โอ้โหสวยมากอันนี้ก็ไม้เลื้อย
นี่เลื้อยทำซุ้มให้เขานี่เขาก็เลื้อยแล้ว
ไม้เลื้อยนี่ไงเลื้อยมา
อันนี้นานไหมคะปลูกนานไหมคะ
เลื้อยแล้ว อันนี้อาตุ๊กปลูก2 เดือนเองเขาก็เลื้อยแล้ว
โอ้สวย
โอ้โ
ใช่ต้อง
มาก
ห
บำรุงเขาหน่อย
ค่ะ
อันนี้ก็สวยเห็นไหม
นี่ อันนี้ก็สวยอันนี้ดอกอะไรคะ
นี่ก็งามค่ะ
อันนี้คืออาซาเลีย
อาซาเล
อาซาเลียค่ะอา
ียโอ้โห
โอ้สวยจริงๆสวยจริง
ซาเลียอาซาเลียจะออกดอกหน้าหนาวมีสองสี
สองสี
ๆ
สีชมพ
สีชมพ
ู ใชู่
สีชมพูกับสีแดงสวยงาม
และนี่ความภูมิใจมาดูความภูมิใจแอบ
ค่ะ
นี่
เอ้ยดูสิ
เถา
ฮะ
เออ
กระเทียมกระเทียมเถากระเทียมเถากำลังออกดอก
โอ้โห
โอ้ยทำไมมันงามกันอย่างนี้เนาะ
กระเทียมเถาเป็นคนชอบสีม่วง
อ๋อ
อืมสวยสวย
ใช่ไหมคะ
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นไม่ใช่ไม้ดอกละเป็นไม้เอ๊ะเป็นไม้อะไรคะ
สวย โอ้ยนี่เลื้อยไปถึงหลังบ้านข้างบ้านเลยเนาะ
อันนี้ก็มี นี่อีกค่ะยังมีสวนดอกไม้ไปเรื่อยๆบ้านนี้จะแบบว่าชอบดอกไม้
อ๋อ ค่ะโอ้ยน่ารักเหมือนแบบเหมือนเราไม่ได้อยู่เมืองไทยเลยตอนนี้นี่นะคะ
เห็นไหม <laughs> แต่อากาศนะคะ
อากาศ
อากา
อากาศอาจจะร้อน
ศอาจจะร้อนไปหน่อยเขาบอกว่าวันนี้ร้อนพรุ่งนี้จะเย็น
อืมอืม
อ่า
เสียดายจริงๆ
บ้านนี้คุณตุ๊กปลูกต้นไม้สนุกสนานไปเลยสินี่ดูสิอันนี้ก็น่ารักอันนี้ก็น่ารัก
สนุกสนานมากอันนี้กุหลาบเลื้อย โย ขอนำเสนอให้ดมให้ดมให้ดม
อุ้ยหอมอ่ะ
หอมมา
อุ้ย
หอม
กหอ
หอมเห
เออ
มมากหอมเหมือนน้ำหอมเลย
รอ
เออหอม
ลูก
เหรอ
หอมไม่
หอมมาก
คะ
แล้วดอกมันก็สวยนะ
อ่าให้ทุกคนโอ้ยสวยมากสวยมากไม่สวยมากเลย
ดอกมันแบบว่า สวยมาก
เดี๋ยวเขาก็จะเลื้อยตามไม้
สวยมาก
เออเออเอานี่มาไว้อย่างนี้ก็น่ารักนะ
นี้ ใช่ให้เขาเลื้อย
โอ้โห
อืม
สวยงาม นะคะ
อ๋อเป็นกุหลาบเลื้อยใช่ไหม
มีความสุข
มีความสุขมาก
มันเป็นกุหลาบเลื้อย
ใช
กุหลาบเลื้อยอันนี้เลื้อย
ใช่ไหม่โอ้สวย
อันนี้ก็เกือบจะทิ้งแล้ว
อ้าวเฟื่องฟ้า
เกือบจะทิ้งแล้วเฟื่องฟ้าปรากฏว่า
ทำไมอะคะ
โหอย่าไปทิ้งเขา
เขาก็แห้งเหี่ยวมากแล้วปรากฏว่าไม่ปรากฏว่าพอเอาดินใส่เข้าไปเขาก็ออกดอกมาให้เราเชยชม
อุ้ยไม่ดูอันนี้งามอ่ะ โอ
เออสวยด้วย
กลายเป็น้สวยไปอีก
โอ้ นะคะ
ตอนแรกเกือบจะแบบว่าเกือบจะแบบไปแล้วอ่ะ
อืม เออเหรอดูดิออกดอกโถเขา
ใช่
ดิ้นรนนะ
ใช่ใช่
ดิ้นรนว่าหนูก็สวยเหมือนกัน
หนูก็สวยสวยมากหนูสวยมากลูกหนูสวยมาก
เอ อ เอาหนูไปทิ้งเลย
<laughs>
นะ โหนี่ก็น่ารักนะตุ๊กนี่อะไรอ่ะ
ใช่ อันนี้ทองอุไรแต่ว่าปกติเราจะเห็นทองอุไรสีเหลือง
เออใหญ่ๆเออใช่
สีเหลือง
อ้าวแล้วอันนี้สีอะไรคะ
อันนี้มันออกอมส้ม
อ๋ออมส้มอมส
ทองอุไรอม้ส้ม
เออ
มทองอุไรอมส้มก็มีด้วย
ทองอุไรใช่
ก็มีด้วย สวยงามมาก
นี่ดอกนี้น่ารัก
เก่งเก่ง
เลย
นะ
น่ารักเนี่ยน่ารัก
เวอร์บีน่า
เยอร์บีน่า
เวอร์ลูกเวอร์
เวอร์บี
อ่าน
บีน่า
น่า
ไม่แนะนำให้รู้จักท่านเศรษฐีทั้งหลาย
ค่ะอันนี้ต้นอะไรคะ
อันนี้ม่วงมงคล
โอ้ชื่อดีชื่อดี
ม่วงมงคล
หนูว่ามันน่ารักมากเลย
สวัสดีค่ะ
ม่วงมงคล
อ่ะเหมาะกับการบินไทยมาก
สีม่วงใช่นี่เป็นแอร์นี่เป็นแอร์การบินแอร์
ชื่อดีนะชื่อดีนะ
<laughs>
ชื่อดีนะม่วงมงคล
แล้วก็นี่อันนี้จะเป็นสวนแบบว่าสวนต้นไม้ที่แบบว่าในร่ม
ในร่มอ๋อ
ในร่ม
เป็นพวกไม้ใบปะคะ
ใช่ใช่ในร่ม
นี่จะพุ่งไปไหนเนี่ยจะพุ่งไปไหนเนี่ยหนู
เออเดี๋ยวต้องให้ยาวกว่านี้แล้วจับเลื้อยขึ้นไป
นี่เศรษฐีทั้งหลายลูก
ค่ะ คือเป็น
ไม้มงคลหมดเลยลูก
เขาเรียกว่าอะไรคะตุ๊กคะ
ชื่อประกอบไปด้วยเศรษฐีทุกต้น
อ๋อ
เศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนในเศรษฐีเงินล้านเศรษฐี มณีโชติอะไรเศรษฐี
<laughs>
เศรษฐีหมดเลยซื้อ
อ๋อนี่ก็คือนี่เลย
เออ ซื้อเพราะว่ามันมีคำว่าเศรษฐีปนอยู่ด้วยจะร่ำรวยมาก
โอ้อยู่แล้วจะร่ำรวย
อ๋อ นี่เศรษฐีทั้งหลาย
เนี่ยเห็นไหม
โอ้สีสวยนะแม่
สวยไหมชมพ
เออูสวยมากตุ๊ก
นี่ก็คือยังเศรษฐีอยู่ใช่ไหมคะ
ทั้งหมดเลยลูก
อ๋อ เศรษฐี
ทั้งหมดนี้
ทั้งนั้นเลย
ต้นเป็นต้นไม้มงคลหมดเลยชื่อเป็นสิริมงคลหมดเลย
อ๋อ โอ้โห
ชื่อแบบว่าร่ำรวยทั้งนั้นเลยอ่ะ
สวย
สาธุ
ถ้าเอามารวมๆกันแล้วตายฉันกลุ้มใจรวยเหลือเกิน
ตายแล้วเศรษฐีมหาเศรษฐีโอ้
หมื่นล้านเลย
เออใช
โห
่
นะอันดับหนึ่งของโลกนี่อยู่นี่ค่ะ
นะคะ อันดับหนึ่งของโลกเลยอันดับหนึ่งของโลก สวยมากค่ะ
สวยมาก
เป็นสวนที่แบบสวยมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือปลูกเอง
บ้านน่ารัก
ปลูกเอง
มันก็ภูมิใจเองใช่ไหมคะอาตุ๊กชอบปลูกต้นไม
ทุกต้นใช่แล้วใช่แล้ว ใช้่
นะคะ แล้วก็แบบเมื่อก่อนก็จะมีพวกไม้อะไรอะไม้ที่แบบอยู่ในบ่อน้ำอะที่อาตุ๊กเคยให้แม่ทำอะ
ไอ
อะไรนะ
้มอส
เอา
มอ
มอสมอสมอส
มอสมอสมอสใช่
นี่โปรดหารจากนี้เหมือนเป็นสวนสาธารณะอีกเลยนะเหมือนเป็นสวนสาธารณะ
ใช่
เหมือนแบบว่าสวนเมืองนอก
ที่แบบ สวนเมืองนอกเห็นไหมบ้านก็เป็นเหมือนเมืองนอก
นี่ สวนเมืองนอกน่ารักมาก
เป็น park
นะคะ ปีใหม่ก็เหมือนกับขึ้นบ้านใหม่เลย นี่บ้านใหม่ ให้อาตุ๊กอวยพรนะคะ แฟนเพจ Mom and Me หน่อยเพราะว่าทุกคนคิดถึงค่ะ
ได้เลยค่ะขอให้แฟนๆเพจ
อวยพรปีใหม่
Mom and Me นะคะมีความสุขกันมากๆนะคะพบเจอแต่ความดีสิ่งดีๆเรื่องดีๆคนดีๆมีเงินทองไหลมาเทมาไร้โรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะอย่างยิ่งโควิดหนีไปให้ไกลๆอย่าให้มันมากล้ำกลายเลยนะคะขอให้มีเงินนับแสนนับล้านเลยใครที่ยังไม่มีเงินเก็บในปีนี้ก็ขอให้มีเงินเก็บมากๆมากๆมากๆเริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นปีใหม่ด้วยสิ่งดีๆรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง
ไม่เจอ สา
สาธุ
ธุ
ค่ะ ขอบคุณทุกคนอยู่ด้วยกันวันนี้ บ๊ายบาย ไปแล้วสวัสดีค่ะ
มา